ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ปุ๋ยระเบิดหัวมัน ถ้าไม่รู้วิธีการใช้อย่าเพิ่งรีบใส่มัน สวัสดีครับพี่น้องครับอ่ามื้อนี้นะครับผมผมจะมาพูดถึงเรื่องนะครับการใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันศูนย์ศูนย์หกศูนย์เพื่อระเบิดหัวมันนะครับผม การใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมันนี่มีช่วงจังหวะนะครับผมช่วงจังหวะที่เหมาะสมในการใส่นี่ก็คือบอกง่ายๆว่า ปุ๋ยโพแทสเซียมปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ ใช้เพื่อระเบิดหัวมันนะครับผม ใส่เพื่อระเบิดหัวมันในช่วงจังหวะที่เหมาะสมแต่ถ้าเขาใส่ในช่วงจังหวะที่บ่เหมาะสมนะครับ ช่วงอายุมันยังหน่อยอยู่นี่นะครับถ้าเขาบ่ฮู้จักวิธีใส่นะครับจะเฮ็ดให้เกิดความเสียหายนะครับมันจะบ่เป็นหัวนะครับมันบ่ลงหัวเฮ็ดให้หัวมันออกบ่ดีนะครับผมถ้าเขาใส่ ในช่วงจังหวะที่บ่ถูกต้องนะครับผม มีพี่น้องบางท่านได้คอมเมนต์เขามาถามวิธีการใส่นะครับปุ๋ย ระเบิดหัวหรือศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ช่วงจังหวะใดที่ดีหรือว่าต้องใส่แบบใดนะครับผม อ่ะผมจะบอกให้ฟังเนาะ ช่วงจังหวะแรกนะครับผมหลังจากนะครับหลังจากพี่น้องปลูกมันไปแล้วนะครับอย่างน้อยๆต้องเดือนเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับผมอ่ะตัวนี้ ถ้าเดือนครึ่งนี่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับมันพี่น้องที่บำรุงว่าบำรุงได้ดีซ้ำใดนะครับบำรุงได้อ่ะต้นใหญ่ซ้ำใดอย่างน้อยๆ นะครับ อย่างน้อยๆนี่ความสูงอยู่ประมาณเท่าใดอย่างน้อยๆก่อนจะใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ได้ต้องมีความสูงอยู่ที่ประมาณนะครับอย่างน้อยๆนะครับเมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบ อ่ะต้องมีนะครับผมเมตรยี่สิบนี่ต้องมีแล้วนะครับผมแต่เราต้องผสมในอัตราส่วนที่เหมาะสม เพราะว่าช่วงอายุมันประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับบ่ทันได้ใหญ่เด้พี่น้องแต่ถ้าเราไปใส่ปุ๊บเนี่ย บ่ได้เด้นะครับสิไปใส่แต่เพิ่นบ่ได้เด้โดดๆนี่นะครับผมแต่เราต้องผสมนะครับ ในอัตราส่วนนะครับที่เหมาะสมนะครับ บอกง่ายๆว่าเราผสมถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเนี่ยเราจะนำมาหว่านมาใส่นี่จะเอามาผสมนี่สิผสมลักษณะใดนะครับผม บอกง่ายๆว่าเฉลี่ยออกมาแล้วนี่ต้อง สามต่อหนึ่งผู้เด้ นะครับสามต่อหนึ่งก็คือปุ๋ยยูเรียนี่สามส่วนผู้เด้พี่น้อง ปุ๋ยยูเรียสามส่วน ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่หนึ่งส่วน นะครับผม บอกง่ายๆว่าสามกิโลต่อนะครับสามกิโลต่อ หนึ่งกิโลกรัม นะครับให้น้อยที่สุดนะครับผม ในช่วงอายุมั่นหนึ่งเดือนอ่าหนึ่งเดือนครึ่งนะครับถ้าเราจะผสม ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์เพื่อนะครับระเบิดหัวมันเฮ็ดให้มันลงหัวน้ำนะครับบอกง่ายๆสิบำรุงหัวมันนะครับในช่วงอายุแรกนะครับในช่วงอายุอ่า หนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับผมหนึ่งเดือนครึ่งถึงสองเดือนเราต้องผสมปุ๋ยยูเรียนะครับผม เราต้องผสมปุ๋ยยูเรียนะครับจึงจะนำมาหว่านได้บ่แม่นว่าจะเอาปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ไปหว่านโดดๆเลยเด้นะครับมันจะเฮ็ดให้ต้นลั่งต้นบ่ใหญ่หัวมันออกบ่ดีนะครับมันบ่แม่นจังหวะที่ต้องใส่นะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีนะครับอย่างน้อยต้องมี อายุมันสองเดือนนะครับ อายุมันสองเดือนนี่แหละคือผมเบาละถ้าต้องต้องหูจักวิธีการผสมนะครับผสมปุ๋ยนะครับว่าในช่วงอายุมันที่เราจะต้องใส่เนี่ยถ้าผู้ใดผสมบ่เป็นจะเฝ้าไปใส่เลยนะครับผมศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยในช่วงอายุมันยังบ่ทันได้ถึงสองเดือน แต่ถ้าถึงสองเดือนแล้วนะครับสามารถใส่ได้ครับพี่น้องบาดนี้นะครับผม ถ้าหูจักจังหวะเพิ่นดีๆนี่นะครับมันจะลงหัวเร็วหัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับ เพราะว่าเราต้องบำรุงไปพร้อมๆกันคือผมเว้าหลายๆคลิปนะครับ ถ้าเป็นนะครับถ้าเป็นอายุมันสองเดือนแล้วนะครับเราสามารถผสมได้นะครับ สองต่อหนึ่ง ปุ๋ยยูเรียสองส่วนศูนย์ศูนย์หกศูนย์ หนึ่งส่วนมันจะคำนวณได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าอายุแค่เดือนเคิงเราต้องมาคำนวณอีกนะครับผมหลักการคำนวณกะ มีสูตรคือกันบ่แม่นว่าบ่มีสูตรเด้บ่แม่นอยู่ๆสิมาผสมแล้วก็หว่านได้เลยนะครับเนี่ยล่ะคือผมแนะนำไปคลิปก่อนนี่ว่าถ้าผู้ใดผสมบ่เป็นให้ใส่ตัวนี้ไปเลยนะครับผมให้ใส่สูตรนี้ไปเลยนะครับพี่น้องที่มือใหม่ที่ กำลังเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแต่นะครับถ้าเฮาผสมนะครับเป็นผลผลิตเฮานี่สูงแน่นอนแต่ถ้าเฮาสิเอาปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาใส่โดดๆเลยมาใส่แต่เพิ่นเลยนี่นะครับถ้าเฮาบ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังบ่ได้หูจักเลยเฮาปลูกใหม่ เอ้เฮาต้องเอาปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาใส่ระเบิดหัวอยากให้มันหัวใหญ่หัวยาวน้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงเพิ่นว่าปุ๋ยระเบิดหัวเอามันอายุสองเดือนแล้วเอาไปหว่านโลดบ่ได้เด้พี่น้องมันจะเฮ็ดให้มันต้นใบเหลืองนะครับแล้วก็เฮ็ดให้มันเนี่ย อ่า หยุดการเจริญเติบโตนะครับมันจะลงหัวอย่างเดียวแต่ถ้าเฮาเมื่ออาต่อเมื่อที่เฮาผสมปุ๋ย อ่า ไนโตรเจน นะครับหลายกว่านะครับมันจะเฮ็ดให้ อ่าบำรุงต้นไปนำบำรุงต้นบำรุงใบแล้วก็ บำรุงหัว เนี่ยครับ แต่ว่าไนโตรเจนต้องสูงกว่าโพแทสเซียม นะครับผมไนโตรเจนต้องสูงกว่าโพแทสเซียม ถ้าผสมบ่เป็นนะครับให้เขามาฟังในคลิปฟังให้เข้าใจนะครับจนกว่าจะเข้าใจแล้วก็ จังนำไปเฮ็ด แต่ถ้าผสมสูตรนี่เป็นแล้วนะครับผม เขาสามารถมาหยอดมาหว่านได้ดิถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับผมแต่ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำผมบอกไปหลายๆคลิปแล้วนะครับวิธีการผสม ผสมน้ำตัวนี้นะครับใส่ปุ๋ยเกตยี่ห้าห้าห้าหรือปุ๋ยเกตสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับผสมน้ำยาเร่งรากหลักกะศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับผมฉีดทั้งใบไปเลยนะครับ ฉีดทั้งใบ ทานะครับ ถ้าเขาฉีดอยู่เป็นประจำนะครับใบเนี่ยเนี่ย ใบเพิ่นจะแข็งได้พี่น้องนะครับใบจะแข็งนะครับอ่ะใบมันจะแข็งดีนะครับมันจะบ่อ่อนบ่จิบ่อันนี้เด้นะครับใบจะหนานะครับเนี่ยคือลักษณะนี้นะครับ เนี่ย ผมฉีดอยู่ หลายรอบแล้วนะครับผมผมฉีดอยู่หลายรอบแล้ว นะครับเพราะว่าฉีดมานี่มันเนี่ยย่างเข้าสามเดือนแล้วสามเดือนกว่าๆแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ฉีดบำรุงมาพร้อมกัน บำรุงแบบใดบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงหัวให้ไปพร้อมๆกัน นะครับผมให้บ้านลงหัวพร้อม ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ถ้าทำความเข้าใจนะครับกับการที่เขาจะผสมปุ๋ยหรือเขาจะใส่ปุ๋ยระเบิดหัว เขาต้องศึกษาก่อนเขามาเบิงนะครับเขามาเบิงในคลิปนะครับถ้าบ่เข้าใจจังคอมเมนต์เขามาถามนะครับผมในช่วงอายุสามเดือนแล้วนะสามเดือนไปหาสี่เดือนนี่ผู้ใดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวจักเทื่อให้ใส่นะครับผมเพราะว่าจะเฮ็ดให้มันเนี่ย หัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงคืออยากให้มันเนี่ยลงหัวเร็วนะครับก็ต้องใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับผสมเป็นตัวผสมพร้อมบำรุงหัวไปพร้อมนะครับจะเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาสูงนะครับผมแต่ถ้าผสมบ่เป็นอย่าฝ่าเอามาใส่เด้เฮาต้องเบิ่งซะก่อนนะครับบ่แม่นว่าจะมาใส่แต่เพิ่นโดดๆนะ อายุแค่บ่กี่เดือนนะเอามาใส่เลยบ่แม่นนะครับผมเคยเฮ็ดคือกันนะครับนำปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาใส่คือกันในแนวคิดว่า ใส่แล้วหัวมันจะใหญ่ น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งที่สูง บาดนี้เอาไปเอามาก็เฮ็ดให้มันหลัง ใบรองอ่าใบเหลืองนะครับใบเหลืองแล้วก็หล่นนะครับ อ่ะ เนี่ยแหละครับ ก็คือประสบการณ์ที่ได้รับมานะครับพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ คอมเมนต์เขามาถามนะครับก็เลยได้มาลงอีกนะครับได้มาลงเว้าอธิบายฟังให้เข้าใจนะครับถ้าบ่ฮู้จักวิธีการใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์ บ่แม่นว่าช่วงอายุแรกๆเข้ามาใส่ นะครับ ถ้าผู้ใดบ่ฮู้นะครับให้คอมเมนต์เขามาถามนะครับผมในช่วงอายุสามเดือนใส่เลยนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้องในรูปแบบอ่า สองต่อหนึ่งซะก่อนนะครับผมสองต่อหนึ่งก็คือยูเรีย นะครับสองส่วนแล้วก็ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์หนึ่งส่วน ผสมแล้วหว่านได้เลยนะครับ หว่านได้นะครับตามร่องหรือหยอดก็ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยอ่า น้ำนะครับเป็นปุ๋ยน้ำก็เขาไปเบิงในคลิปที่ผมลงมานะครับ ผมลงหลายๆคลิปอยู่นะครับให้พี่น้องเขาไปเบิงย้อนเบิงนะครับเพราะว่ามันจะมีประโยชน์แก่พี่น้องนะครับผม ช่วงนี้ก็ ดูแลนะครับมันกำลังจะเข้าประมาณสี่เดือนแล้วนะครับผม ทุกคนนะครับที่ปลูกมานี่ครับน่าจะประมาณย่างๆเข้าสี่เดือนนะครับผมก็ บำรุงไปพร้อมกันนะครับพอผมก็เฮ็ด ให้เฮ็ดสวนคือกันผมก็จะมาลงแล้วก็เว้าไปพร้อมๆกันนี่แหละนะครับในช่วงอายุนี่แหละย่างเขาสามเดือนสี่เดือนนี่นะครับผมมันหลายๆแปลงนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆก็เฮ็ดไปพร้อมๆกันครับพี่น้องว่าผลผลิตเขาจะได้ ผล ดีซ้ำใดนะครับผมครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ